วจนถึง สิบสอง เมษายนล่าสุดครับมีประกาศมาจากจังหวัดปริมณฑล ห้า จังหวัดว่าปฏิบัติตามมติของกรุงเทพมหานครมหานครแล้วนะฮะก็คือปิดพื้นที่เสี่ยงยาวจนถึง สิบสอง เมษายนเช่นเดียวกัน ห้า จังหวัดนี้คือที่ไหนบ้าง มีสมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี และปทุมธานีนะฮะปิดห้างสรรพสินค้ายกเว้นแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อต่างๆ แต่ยืนยันไม่ปิดตลาด แต่ให้ขายได้เฉพาะอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ รวมถึงสถานที่ที่มีคนไปรวมตัวกันมากๆ อย่างเช่น สนามมวย สนามกีฬา สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสสระว่ายน้ำนะฮะเราได้เห็นมีหนังสือจากจังหวัดสมุทรปราการออกมาแล้ว
ครับครับ
ออกมาแล้วว่าปฏิบัติตามมติของกรุงเทพมหานครนะครับปิดสถานที่เสี่ยงยาวจนถึง สิบสอง เมษายนสถานที่ที่เขาประกาศมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่กรุงเทพประกาศ แต่จะมีบางที่ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะก็อย่างเช่น พวกบ่อตกปลาบ่อกุ้ง หรือว่ากิจกรรมใดประเภทเดียวกัน เพราะว่าในสมุทรปราการเนี่ยมีบ่อกุ้งบ่อตกปลาเยอะ
เพียบเลย
แบบนี้ปิดด้วย
เออ
สถานที่ที่มีการรวมตัวของคนเยอะๆก็ปิดยาวจนถึง สิบสอง เม